สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู่คู่ทวนครับ พบพ้อกับผมทวีช่วงหลังหวยออกด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเลขออกที่812ข้างล่างออก64พี่น้องออก64นะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่าอาจารย์ใด สำนักใดที่เลขเข้าในงวดประจำวันที่16กันยายนนะพี่น้องเด้อ สำนักใดเป็นเข่าแน่สำหรับงวดที่ผ่านมาเข่า13สำนัก นะครับ งวดนี้มีจากสำนักพี่น้องมาเบิ่งมาโชว์น้ำกันหลายสำนักอยู่พี่น้องนะครับ ที่แน่ๆกับสำนักเก่าที่เคยเข่าติดต่อกันมา3 4 5 6งวดแล้วพี่น้อง นะครับก็คือสำนักของอาจารย์แดงนะครับอาจารย์แดง ลงสูตรที่1กับเข่าที่1221ได้พี่น้องเด้อสูตรที่2เพิ่นกับเข่าวงกลมที่12ข้างล่างก็วงกลม12คือกันพี่น้องเอาเต็มๆพี่น้องของอาจารย์แดงเข่ามานะครับหลังจากนั้นตั้งแต่ทำคลิปเพิ่นเข่ามาประมาณ 7-8 งวดติดกันพี่น้องนะครับเข่า3ตัวแตกพี่น้อง4เทียพี่น้อง นะครับบัดนี้มาเข่า2ตัวพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มาเข่า โต๊ดนะครับจากนั้นก็มาลุดมาเข่ามาลุดแล้วก็มาเข่าแล้วก็เริ่มเข่ามาอีก4หางวดติดพี่น้อง ครับติดต่อกันเริ่มเข่าตั้งแต่งวด53 35ตรงๆแล้วก็เข่า3ตัวโต๊ดนะครับแล้วก็เข่าที่78แล้วก็งวดล่าสุดคืองวดนี้พี่น้องคือมือนี้12พี่น้องนะครับ คลิปเพิ่นลง2คลิปพี่น้องนะครับคลิปแรกนี่คือคลิปแรกเพิ่นได้พี่น้องเด้อ นะครับคลิปที่2ของเพิ่นน่ะก็จะมี12แล้วก็12ข้างบนข้างล่างพี่น้องวงกลมพร้อม บ่ได้เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่ที่บ้านพี่น้อง นะครับแอดถ่ายถ้ำอยู่ทางขอนแก่นพี่น้องนะครับทางขอนแก่นอยู่ตอนนี้พี่น้องเนาะพาฝนมามือเสานี่ เอานี่คือเลขของอาจารย์แดงเลยพี่น้องเด้อที่เขานะครับเอาเขามาติดต่อกัน4หางวดแล้วพี่น้องนะครับเอางวดล่าสุดก็คือ12พี่น้อง12นะครับงวดที่ถัดไปบางเรื่องกับเขาที่78ตรงๆพี่น้องวันนี้ก็เขาตรงเด้ออาจารย์แดงนะครับเลขเพื่อนเขาดีดีพี่น้องนะครับเลี้ยงกันฉลองกันเต็มบ้านอยู่พี่น้อง นะครับ พี่น้องติดตามเบิ้งพี่น้องให้กำลังแรงใจกันเลขเพื่อนเขาดีคักแน่พี่น้องพี่น้องโศกพี่น้องหมานอย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับซอยคาน้ำร้อนกาแฟกับน้ำซาเพิ่นแน่พี่น้องเนาะพ่อคาปลายปากกาเพิ่นคาความคิดพี่น้อง นะครับซอยกันเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้อง นะครับ เอาวันนี้ครับไปเบิ่งต่ออาจารย์ที่สองแม่นอาจารย์ใดพี่น้องนะครับเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง นะครับคอยเบิ่งคอยแย่งน้ำกันจับยากยากเพราะว่าฝนตกนะครับกระดาษมันติดกันพี่น้องนะครับเอาหน้าฝนแล้วก็พายุเข้า ต่อมากับพ่อดวงเฮงนะครับพี่น้องพ่อดวงเฮงเข้าเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เข้าแต่ตัววิ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้7กับ8พี่น้องเข้าเต็มเต็มกอดข้อกันมาแต่ว่าเพิ่นจับคู่ว่าเข้า นะครับงวดนี้เพิ่นให้ตัววิ่ง0กับ2 นะครับเพิ่นจับคู่ให้ 01 02 นะครับ และก็ 21 และก็ 12 พี่น้องเต็มเต็มเลยตรงๆเลย นี่คือพ่อดวงเฮง คนที่นอนอยู่ในวัดบ้านทาเล่พี่น้องนะครับผู้ที่บ่มีบ้านมีซองหรอพี่น้องเนาะเอาพี่น้องโศกพี่น้องมันซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าคนพ่อดวงเฮงนี่เด้อพี่น้อง นะครับซอยเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ เอา ผมกะก็จะพี่น้องเห็นละ นะครับ เอาเบอร์โทรพี่น้องอยากซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าโทรมาหาทวีคนเดิม นะครับ 080 185 0627เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าคุณพ่อดวงเฮงคนที่ไล่บ้านนะครับอาศัยนอนน้ำหลวงปู่ฟังเส้นสุดท้ายพี่น้องนะครับพ่อได้คาอยู่คากิน นะครับเดี๋ยวตนศาสตร์เพิ่นนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับพ่อดวงเฮงเข่าที่12ตรงตรงพี่น้องกับอาจารย์แดงก็12เด้อพี่น้องเด้อตรงๆเลยพี่น้องนะครับเลขเพิ่นก็มีแค่2ตัวพี่น้องแต่ว่ากลับซื้อนะครับเลขของอาจารย์ พ่อดวงเฮงทั้งบ้านทาแลเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ต่อมาก็เป็นอาจารย์โกยนะครับอาจารย์โกยนี่งวดที่3พี่น้องนะครับงวดที่3เข้างวดที่3แตกเป็นงวดที่3เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของอาจารย์โกยแตกมาตั้งแต่งวด353พุ่นพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาก็แตกที่1991พี่น้อง นะครับงวดนี้แตกตรงที่ นะครับเข้าตัวกลับพี่น้องเลขเพิ่นให้ที่21เลขออก12เด้อพี่น้องเด้อนี่คือของเลขอาจารย์โกย นะครับอาจารย์โกยพี่น้องนะครับถือเป็นแสนพี่น้องแสนปลายอาจารย์โกยถือเป็นแสนพี่น้องนะครับ ไล่ๆแล้วประมาณแสนกว่าเลยแหละพี่น้องนะครับเจ้ามือเพิ่นกะเอาเงินมาให้บ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องนะครับเอาผมก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์โกยถืองวดนี้เป็นงวดที่3หรือที่4หรือพี่น้องตั้งแต่งวด53มาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาล่าสุดนั่นก็คือเข้าที่91พี่น้องนะครับสำหรับเลขของอาจารย์โกย สำหรับงวดนี้นะครับออกมื้อนี้ก็คือเลขเพิ่นเข้าที่2112เต็มเต็มพี่น้องวงกลมที่1441กับ1221พี่น้อง นะครับเอาพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมผลงานเพิ่นนำกันนะครับในงวดหน้าเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่1สิฮอดนี้ นะครับว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดเลขเพิ่นปล่อยแค่2หาง3หางเด้อพี่น้องนะครับบ่หลายตัวเลขอาจารย์แดงคือกันเลข ของพ่อดวงเฮง ก็คือกันพี่น้องนะครับ ต่อมาก็เลขของอาจารย์ลุงตะวันนะครับ ผ่านมาให้วิ่งหนึ่งพี่น้องเข้าที่91เต็มเต็มพี่น้อง เอาเลขออกมาเพิ่นปล่อยตัวเลขมาให้เลยบ่มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะครับปล่อยตัวใดคือตัวนั้นเพิ่นให้2กับ7มาพี่น้อง2กับ7เลขวิ่งเพิ่นได้พี่น้องเด้อนะครับเข้าถึง2นะครับเข้า2พี่น้องนะครับจับคู่เข้า1 2เต็มเต็มพี่น้องเข้า1 2เต็มเต็มเด้อนี่คือเลขของอาจารย์ลุงตะวันทางกทม นะครับขอบคุณอาจารย์ลุงตะวันหลายๆเด้อนะครับ เอามือนี้เพิ่นก็จะส่งแนวทางมาให้แล้วพี่น้องนะครับเลขออกปั๊บเพิ่นส่งปั๊บพี่น้องนะครับพร้อมกับอาจารย์เมืองยศหนุ่มเมืองยศธัญสุธรพี่น้องนะครับสองท่านนี่ส่งเร็วพิจารณาตัวเลขพี่น้องออกปั๊บส่งปั๊บเลยของแท้ของจริงพี่น้องบ่ล่อลอกเลขผู้ใดพี่น้องนะครับนี่คือตัวจริงนะครับสำหรับอาจารย์ลุงตะวันและอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับสองท่านนี่ โอ้ยเป็นตนายพี่น้องเลขออกปั๊บส่งปั๊บเลยพี่น้อง นะครับเอาไปต่อพี่น้อง อาจารย์ลุงตะวันเข้าที่12เต็มๆเลยพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องโซพี่น้องมานกะ อย่าลืมค่าน้ำร้อนน้ำซ่ากายกับปากกาปากกาเพื่อนนำแนวพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม นะครับขอบคุณอาจารย์ลุงตะวันกับแนวทาง ทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ เอาต่อมาอาจารย์เซียนสมชายพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มเต็มพี่น้องงวดนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเข้า19เต็มเต็มด้วยพี่น้อง วันนี้เพิ่นให้15กับ16พี่น้อง17 18นะครับ เอา เลขออกที่ นะครับ12พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่19วงกลมที่19พี่น้อง นะครับงวดนี้เพิ่นให้1กับ2เลขวิ่งกอดข้อกันมาพี่น้องออก12เต็มเต็มพี่น้องนะครับ1กับ2นะครับนี่คือเลขของอาจารย์สมชายด้วยพี่น้องเด้อเก่งเป็นตะนายพี่น้องนะครับถือว่าบ่พลาดถือว่าบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นบ่ผิดเด้อพี่น้องนะครับถ้าเฮาจับ1 2ก็ถือเต็มเต็มเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นให้1กับ2มานะครับนี่คือเลขของอาจารย์สมชายกอดข้อกันมา1 2พี่น้องนะครับเขามา10งวดพี่น้องงวดที่10เข้าตัววิ่ง2กับ1กอดข้อกันมาเลยพี่น้องนะครับ อาจารย์สมชายได้พี่น้องเด้อติดตามเบิ่งเพิ่นพี่น้องเข้าตลอด นะครับต่อมาอาจารย์ราวีพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นให้2กับ1กับ3พี่น้องจับคู่ให้คือ2 1เลขออก1 2พี่น้องนี่คือเลขพระอาจารย์ราวีนะครับเอาพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกัน นี่เลขพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขออกตัวกลับนะครับเพิ่นให้2กับ1กับ3พี่น้องเลขวิ่งจับคู่ให้ที่2 1เลขออกที่1 2พี่น้องเนาะ เอาฝากติดตามเพื่อนได้พี่น้องเข้าดีเป็นทนายคือกันพระอาจารย์ราวีพี่น้องงวดที่ผ่านมากับเข้าเต็มๆคือกันพี่น้อง นะครับ ติดกันกระดาษอะไรพี่น้อง นะครับ ต่อมาอาจารย์สมหวังพี่น้องอาจารย์สมหวังให้1และ8ตัววิ่งเพื่อนพี่น้อง นะครับเข่าทึ่ง2ตัวพี่น้องจับคู่บ่เข่าเด้อนะครับบ่เป็นหยังถือว่าเข่าพี่น้องอาจารย์สมหวังให้ที่1กับ8ออกที่1 2 8 1 2 8 1 2พี่น้องกอดข้อกันมาเลย8 1 2เลขของอาจารย์สมหวังเด้อพี่น้องเด้อว่าจะผ่านมาแตกที่7887พี่น้องนะครับของอาจารย์สมหวังนะครับพี่น้องติดตามเบิ้งให้พี่น้องติดตามชมติดตามให้กำลังแรงใจกันพี่น้องเนาะ ไปต่อบัดนี้พี่น้องว่าอาจารย์ใดเข้าแน่อีกพี่น้องเนาะเบิ่งกันเรื่อยๆ นะครับหลายอาจารย์อยู่พี่น้อง ต่อมาปูผู้เวียงพี่น้องปูผู้เวียงเขาเลขวิ่ง1พี่น้องจับคู่ที่17 10แล้วก็14พี่น้องบ่มี12เด้อสำหรับปูผู้เวียงหลวงปู่จับอีกจักน้อยจับเพิ่มอีก จาก4หาง4ชุดบน4ชุดล่าง4ชุดเข่าพอดีปู นะครับสำหรับปูผู้เวียงเด้อนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทาง ของหลวงปู่ผู้เวียงนะครับตั้งแต่ทำคลิปมาปู่ผู้เวียงก็บ่เคยทิม บ่เคยป่าลูกหลานไว้ข้างทางผู้เดียวก็ส่งแนวทางมาให้ตลอดนะครับเพิ่นให้วิ่งที่1ข้างล่างพี่น้องเลขออกที่1ข้างบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าใกล้เคียงครับติดตามกันต่อพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องสำหรับเลขของสายด่วนกทมนะครับเอางวดเพิ่นผ่านมาเพิ่นให้รุดนะครับเพิ่นให้2นะครับเอาเราในนี่งวดนี้เพิ่นแก้มือให้เป็นที่เรียบร้อยสายด่วนกทมเด่น1เม็ดเดียวพี่น้องนะครับจับคู่ให้14กับ15ตัวเน้นเพิ่นพี่น้องเลขออกที่12เลยพี่น้องเด้อแล้ววิ่งเพิ่นเข่าเน้นๆเม็ดเดียวไม่เคยพลาดพี่น้องนะครับสายด่วนกทม ขอบคุณสายด่วนกทมนะครับอาจารย์ทั้งกทมหลายๆสำหรับแนวทางสำหรับตัววิ่งตัวลูดนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมติดกับตามให้กำลังแรงใจกันพี่น้องเนาะติดตามกันต่อกับสายด่วนกทมในงวดต่อมาพี่น้องนะครับให้1เม็ดเดียวพี่น้องออกที่15พี่น้องสำหรับสายด่วนกทมเด้อ นะครับ ต่อมากับแม่สุพิษทางอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทาง ตลาด โรงน้ำตาลบ้านหินเหล็กไฟพี่น้องเพิ่นให้เด่นที่2นะครับเด่น2ตัววิ่งเพิ่นจับคู่ให้บ่เข่าได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับแม่ดอกไม้ แม่สุพิษพี่น้องแม่สุพิษบ่ผิดบ่ถูกพี่น้องเนาะ เอากระดาษกระจัดยากยากพี่น้องนะครับเพราะว่าฝนมันตก แอบกับพยายามจับกระดาษอยู่พี่น้อง ฝนมันตกมันติดกันพี่น้องขอโทษขออภัยสาแน่เด้อ นะครับต่อมาอาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่36งวดไม่เคยหลุดสำหรับเลขวิ่งนะครับเข้ามาเป็นตานายตะทัดลงคลิปของทวีคนเดิมไม่เคยพลาดสักงวดเลยพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มเต็ม นะครับเลขของเพิ่นเข้าที่8778นะครับงวดนี้กอดข้อกันว่า8กับ2พี่น้องนะครับออกที่812 812พี่น้องแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าซื้อได้พี่น้องเด้อนะครับเลขวิ่งเลขเด่นของเพิ่นนั่นบ่เคยพลาดเลขวิ่งพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่ง8กับ2เข้าที่8ออก8 1 2เข้ามาทั้ง2ตัวกอดข้อกันมาพี่น้อง นะครับสำหรับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับลงคลิปของทวีคนเดิมนี่ประมาณ8-9งวดพี่น้องบ่เคยพลาดจักเดียวพี่น้อง นะครับแม่นจริงครับพี่น้องแล้วก็ส่งเลขเร็วพร้อมพี่น้องนะครับถือว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ อันดับหนึ่งของทางช่องทวีคนเดิมพี่น้องนะครับการส่งเลขนะครับพร้อมกับอาจารย์ลุงตะวันนะครับสองท่านนี่ เลขออกปั๊บส่งปั๊บเลยพี่น้องบรี่ล่อเลยพี่น้องนะครับแถม อัดเสียงมาให้พร้อมพี่น้องนะครับแต่ผมบ่มีโอกาสได้เปิดให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมได้ฟังนำกันเพราะว่าโทรศัพท์ผมเครื่องเดียวพี่น้องเนาะพี่น้องสิเสียบ่เสียแล้วแต่พี่น้องนะครับผมเป็นของจริงทั้งนั้นนะครับทุกอาจารย์ที่ลงทางช่องของทวีคนเดิมมีอาจารย์เป็นตัวตนตัวจริงทั้งนั้นพี่น้องนะครับ บ่ต้มบ่หลอกบ่ตัวผู้ใดพี่น้องนะครับความซื่อสัตย์นะครับซื้อกินบ่บดคดกินบ่นานพี่น้องนะครับเอาตรงนั้นเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่นะครับเอาความซื่อเอาสู่กันฟังทุกอาจารย์มีตัวตนนะพี่น้องเด้อนี่เพิ่นส่งมาให้คือ82พี่น้องจับคู่เพิ่นจับคู่บ่ถือพี่น้องเนาะนี่คลิปแรกพี่น้อง คลิปแรกของเพิ่นส่งมาให้งวดที่ผ่านมางวดหนึ่งแหละพี่น้อง ส่งมาให้นะครับเลขออกแล้วเพิ่นก็ส่งมาปั๊บเลยพี่น้อง ส่งมาปั๊บตัววิ่งพี่น้องนี่ ส่งมาให้ท่านที่ นะครับพร้อมกับอาจารย์ลุงตะวันไล่ๆกันเลยพี่น้องนะครับสองท่านเลย ส่งมาให้แล้วก็เพิ่นก็ส่งตัวจับคู่มาให้ นะครับแอดก็ได้ลงสองรอบ รอบหนึ่งก็ลงตัววิ่งเพิ่นรอบสองก็ลงตัวจับคู่ของเพิ่นพี่น้องก็ได้จิบตืมกัน นะครับช่องได้น้อยซอยพี่ให้พี่ซอยให้พี่ให้น้องซอยผักซอยดันให้น้ำเน่นะครับเนาะ เอานี่ต่อมากับพ่อท่องดีพี่น้องทางอำเภอชุมแพ นะครับ8งวดหลุด2งวดพี่น้อง นะครับงวดนี้ ที่ว่าจังใดล่ะ งวดนี้กะ หลุดได้พี่น้องแต่เข่าตัววิ่งนะครับเก้างวดพี่น้องเพิ่นให้มาเก้างวดแล้วเด้อเก้างวดหลุด2งวดพี่น้องหลุดนั่นบ่ได้หลุดไปใส่ได้พี่น้องตัววิ่งเข่าอยู่หลุดตัวจับคู่บ่เข่าซื้อได้พี่น้องนะครับแสดงว่าเข่าอยู่ได้พี่น้องเด้อนะครับเข่าที่หนึ่งเพิ่นจับคู่ให้ที่1 4 1 5 1 6 1 9 1 2บ่ได้จับพี่น้องนี่คือพ่อท้องดีทั้งอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับขอบคุณอีพ่อหลายๆเด้อนะครับทั้งอำเภอชุมแพ ให้แนวทางลูกเต้าลูกหลานได้มาลงทางช่อง YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันขอบคุณเป็นอย่างสูงทุกอาจารย์ทุกกำลังแรงใจขอบคุณป้าลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่เขาเบิ่งมาชม นะครับ เอานี่ต่อมากับอาจารย์เกือนน้ำอุ่นนะครับงวดต่อมางวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าที่8778ตรงๆวันนี้เพิ่นให้วิ่งที่6กับ7พี่น้องเข้าที่6เด้อพี่น้องเด้อเลขออก64นะครับอาจารย์เขื่อนน้ำอุ่นนะครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้าที่6นะครับเพิ่นให้6กับ7นะครับเข้าที่6พี่น้องถือว่าเข้าอยู่พี่น้องให้กำลังแรงใจกันนะครับสำหรับเลขของอาจารย์เขื่อนน้ำอุ่นทาง สกลนครนะครับเขาเลขวิ่ง6เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันแล้วก็ให้กำลังแรงใจอาจารย์เพิ่นนำทุกๆอาจารย์นะครับอยากให้ถูกเบิดทุกคนล่ะพี่น้องบ่มีผู้บ่อยากให้ถูกนะครับท่านบ่อยากให้ถูกบ่เอามาลงทางช่องให้พี่ให้น้องที่เบิ่งได้ชมนำกันดอกพี่น้องนะครับมีเข้ามีถูกมีหลุดกันได้พี่น้องให้กำลังแรงใจกันหัวที่ผ่านมาเข้าที่78เลขเพิ่นพี่น้องเนาะวันนี้เพิ่นจับคู่บ่เข้าได้พี่น้องเด้อให้เข้าแต่ตัววิ่ง6เม็ดเดียว นะครับ ไปต่อกันพี่น้องนะครับ ไปต่อกันก็คือเลขของทวีคนเดิมพี่น้อง สูตรที่ไม่มาด้วยกันพี่น้องนะครับ มีเลขในนี้นะครับ มันจะบ่ออกพี่น้องนะครับ สำหรับงวด 1 กันยายนนั่นก็บ่ออกนำกันพี่น้อง เลขออกที่นะพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ 1 กันยายนเลขออกที่ 478 นะครับ แล้ว 91 อยู่ในล็อกนี่นะครับ ในล็อกนี่สิบ่มีเด้อพี่น้อง ในล็อกนี่สิไม่มีนะครับ ไม่มี 478 ไม่มี 78 พี่น้อง ไม่มี 78 อันนี้ก็บ่มี 91 บ่มี 91 มี 91 พี่น้องนะครับ งวดเบิ่งหนึ่งนี่คืองวดมื้อนี้พี่น้อง งวด 16 กันยายนนี่ เลขชุดนี้ผมเฮ็ดมาตั้งว่าโดนแล้วพี่น้อง ผมหัวจะเอามาลงให้พี่ให้น้อง FC เบิ่ง ผมเอาเลขชุดนี้ไปตัดพี่น้อง ไปตัดทุกเลขนะครับ ทุกอาจารย์ที่มีเลขดังๆ ว่าผมเอาชุดของผมไปตัดเบิดพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมางวดเบิ่งหนึ่งมื้อนี้นะครับ ทุกอาจารย์เพิ่นสิเน้นที่ 52 73 60 นะครับ 81 80 มื้อนี้เพิ่นซื้อพี่น้องนะครับ ผมตัดออกเบิดพี่น้อง 60 ผมก็ตัดถิ่ม 80 ก็ตัดถิ่ม 63 ก็ตัดถิ่ม 52 ไอ้ยังตัดดีพี่น้อง ตัดถิ่มก่อนหมู่เลยพี่น้อง เกือ 85 นี่ยังดังคักเลยขอนแก่นพี่น้อง ดังคักนะครับ จนเจ้ามือบ่รับพี่น้องนะครับ ผมก็บ่ปาก ปากบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเลขมันเป็นลูกกลมๆ มนๆ พี่น้อง บ่อยากเว้า คือว่าสูตรของผมนี่ มั่นใจของเจ้าของพี่น้อง ว่าบ่มานำกันในนี่ครับ ไม่มาล่างไม่มาบนนี่พี่น้องนะครับ ไม่มีออก 81 18 นี่บ่ออกเลยสักหลังข้างบน ถ้ามาอย่างสี่พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องถามอาจารย์เสถียรเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สันบ่เชื่อนะครับ นี่เลขออกมาที่ 812 12 ไม่บอกพี่น้อง บ่มีเลย เลขออกที่ 64 64 ไม่บอกพี่น้อง บ่มีเลย ไม่มีเลยพี่น้องนะครับ นี่คือเลขของทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่นี่ เอาไปตัดพี่น้อง ผมจะเอาไปตัดนะครับ ทวีเฮ็ดออกมาแล้วก็จะไปตัดออกให้เหลือน้อยลงน้อยลงพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องถูกนำดูๆ พี่น้องเนาะ เอาสูตรนี้ไปตัดนะครับ เก่งแท้เด้อพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าโม้เด้อพี่น้อง มีหลักฐานให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นที่เรียบร้อยหลายงวดแล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้ท้ายสุด สุดท้ายนะครับ ท้ายคลิปแล้ว พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่คือเลขล็อก 21 หางของทวีคนเดิมพี่น้องครับ เลขล็อก 21 หาง เข้าทุกงวดพี่น้องนะครับ ตัวหลักก็คือ 0 3 6 พี่น้อง มี 0 มี 3 มี 6 นะครับ ระหว่างสามตัวนี้ มาแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คือตัวหนึ่งพี่น้องนะครับ ผมไปจับเอาหลักหนึ่งพี่น้อง เน้นหลักหนึ่ง คิดว่า โอ้ เน้นหลักศูนย์พี่น้อง ผมเน้นหลักศูนย์ ผมคิดว่าจะออกหลักศูนย์พี่น้องนะครับ มันมาออกหลักหกพี่น้อง เข้าเต็มเต็ม คือ 64 ตรงๆ เลยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันนะครับ หลักฐานเก่านะครับ ของเก่าที่เคยเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งในพี่น้องนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งลงในช่อง YouTube พี่น้อง นะครับพี่น้องเบิ่งนำกันนี่ นะครับ งวดนั่นก็ออกที่53ตรงๆนะครับต่อมาก็ออกที่67นะครับออกตัวกลับต่อมาก็ออกที่91ตรงๆพี่น้องนะครับมือนี่ก็ออกที่64ตรงๆพี่น้องนะครับพี่น้องรอเบิ่งรอชม นำกันนะครับหลังจาก คืนนี้นะครับผู้อื่นเศร้าผมจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน11หางแต่ผมตัดให้ทุกชุดทุกงวดพี่น้องตัดให้เหลืออยู่15หางทุกงวดเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ผมตัดให้เหลือ15หางพี่น้องนะครับเอาออกตรงที่64ตรงๆพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันมักแล้วก็ติดตามช่องทวีคนเดิม YouTube ทวีคนเดิมนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำแน่พี่น้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานเพราะได้ทำคลิปใหม่ๆฝากพี่ตอนน้องสู่คู่ทุกคนเบื้องน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยเคลียร์ซอยดันซอยพักซอยดันให้ผมนำแน่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมนะครับหลังหวยออก ไว้เพียงแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อนะครับว่าอาจารย์ได้เขาแน่พี่น้องคงจะได้เห็นได้ชมนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจลูกหลานทวีคนเดิมช่องนี้นำสู่คู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ